เฮ็ดงานจนมืดจนค่ำ อีพ่อเนาะจ้ะเนาะ นี่เราทำอะไร มาเบิ่ง นี่เรากำลังติดตั้งซิงค์เนาะจ้ะเนาะ ซิงค์ของแม็กพุ้นเด้พี่น้อง ซื้อมา 4,790 บาทพุ้นนะ เกือบ 5,000 พุ้น กับพ่อใหญ่ก็เฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ เราจะตั้งซิงค์ตรงนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อครัว <coughs> ส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นครัวเนาะจ้ะเนาะ เป็นครัวแบบว่าฉุกเฉิน นี่พ่อใหญ่ก็ต่อเอาน้ำถิ่มลง ใส่น้ำฮูเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็เจาะอยู่ เฮ็ดเบิดมื้อจ้ะนี่ เดี๋ยวต่อซิงค์แล้วเพิ่นก็สิต่อน้ำเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยข้อต่อน้ำเราก็วางไปแล้ว นี่ คือทำเองทุกอย่างเนาะ ค่อยๆให้เพิ่นเฮ็ดไป ทำเองทุกอย่าง ตัวนี้ก็ทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นต่อหยังแล้วก็สิพากันล้างพื้นเนาะจ้ะเนาะ ให้มันเรียบร้อย ส่วนมาดามเฮ็ดหยังมาเบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย พุงเจ้าคืออดโยดแต่อีพ่อ เบิ่งอุปกรณ์การทำงานแต่เจ้า มีครบซุอย่างจ้ะ มีครบทุกอย่าง ส่วนท่อก็ไปซื้อมาวันนี้เนาะ ไปซื้อมามื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งงานข่อยเนาะ ข่อยเฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อ ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ อันนี้คือฟางที่เราแกะใส่ต้นไม้ ตรงนี้ยังบ่ได้ใส่เบิดเนาะ อ่ะ ไว้นี่ซะก่อน นี่เราเอาขี้งัวออกจากโอ่งจ้ะ ที่ว่าเราหมักไว้แล้วเนาะ เอาที่หมักไว้เอาออกจากโอ่ง เอาไปใส่ต้นไม้ให้มันเรียบร้อย แล้วก็สิเอาโอ่งมาใส่เนาะจ้ะเนาะ สิเอาโอ่งมาใส่ในเฮือนในซานจ้ะพี่น้อง นี่ บ้านเรา บ้านสวนเนาะจ้ะเนาะ เอา อันนี้ฝั่งทิศตะเวนตก ตะเวนกำลังตกพี่น้อง ตกภูเนาะ นี่ขี้วัวเราตักใส่ตรงนี้ เพราะว่าเราหมักมา หมักขี้วัวใส่โอ่งมาประมาณ 6 เดือนแล้ว ทีนี้ก็เลยอยากได้ใส่โอ่ง ก็เลยตักขี้งัวออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ละ ก็ใส่ต้นหมอกต้นไม้ไป นี่ละ โอ่งกระบอนนี่ละ นี่ก็ใส่ต้นหมอกต้นไม้ไป นี่ <coughs> นี่พี่น้อง อันนี้เป็นขี้งัวเนาะจ้ะเนาะ ขี้วัวที่เราแช่น้ำไว้ประมาณ 6 เดือนนี่ น้ำขี้งัวเฮาก็สิเอาไปหดต้นไม้ อันนี้เป็นชะอม ชะอมแถบหน้าบ้านเนาะ แถบหน้าบ้านจะอยู่ตรงนี้ชะอมอ่ะ แต่ว่ามันไม่สวยเหมือนหลังบ้าน นี่พี่น้อง ข่อยก็เฮ็ดเรียบร้อย ปก เอาฟางเอาหยังปกเรียบร้อยแล้ว สบายใจแล้วเรื่องต้นไม้นี่ ก็คือครบสู่อย่างแล้ว ตอนนี้ก็คือเอากล้วยออกเนาะ กล้วยอันไหนที่มันไม่สวย เราก็จะเอาออกนะจ๊ะเนาะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้านจ้ะ ตอน6 โมง 10 นาทีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สั่งอันขี้งัวมา อีก 50 สอบจ้ะพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน <coughs> หน้าบ้านเป็นทิศตะวันตก หลังบ้านเป็นทิศตะวันออกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ลืมให้เบิ่งพี่น้องมื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะ วันก่อนเราถมที่ ถมที่ถมถนน นี่แหละเฮ็ดถนน แต่ว่ามันเป็นดินนั่น ดินแห่เนาะ ดินก้นสระน่ะ ที่เขาขุดสระเนาะ ก็เลยเซาพี่น้อง ก็เลยบ่เอา ก็เลยเอารถเดียวให้เพิ่นเกรดให้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นจะเอามาให้ใหม่เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นมีดินซะก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาให้ใหม่ นี่ ต้นมะพร้าวเราก็เริ่มสวยแล้ว กล้วยเราก็สุกอยู่เครือหนึ่ง แต่ก็บ่มีเวลาตัดเนาะจ้ะเนาะ นี่ อีพ่อก็ยังเฮ็ดงานปกติธรรมดา 6 โมง เรายังทำงานอยู่เนาะ อยู่สวน นี่มาเบิ่งมานี่เป็นรายจ่าย ก็คือเราซื้อขี้วัวมาทิ้งไว้ พุ้นแหละ มารอบหน้าปีหน้าจังสิใส่พี่น้อง เนี่ยเราซื้อขี้วัวมาทิ้งไว้ 50 สอบเนาะ ซื้อขี้งัวปีนี้มาถิ่มไว้ 50 สอบ เอาไว้ใส่ปีหน้าพี่น้อง ก็สิหมักใส่กับอันหญ้านั่นล่ะ เดี๋ยวว่างๆก็สิขึ้นเทใส่หญ้าล่ะพี่น้อง ให้มันเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ สอบละ 50 จ้า ทางมุกดาหารนี่สอบละ 50 เถอะเจ้า อันนี้เป็นกอกล้วย ยอดกล้วย เดี๋ยวข่อยสินั่งสับมื้ออื่นนี่แหละ มื้ออื่น เพราะว่ามันบ่มีหยังเฮ็ดแหละพี่น้อง